ทุกคนเราพูดไม่ถูกจริงๆอ่ะ เพื่อนเราเขาก็แบบ เออแบบ ก็ตามภาษาเพื่อนกันไง ก็จะทำไปแบบนั้น อ่ะ ไฮไลท์จมูกนี่ ไฮไลท์ นี่ นี่ นี่ไว้เขียนจมูกเลย ไฮไลท์ นี่ ไฮไลท์ คนไว้ มือเลอะมาก
อืมหลายดังด้วย อาก็จะไปงานวนเวียนอยู่กับหลานเนี่ย
เงียบๆหน่อย ทุกคน
กำลังอัดคลิป
ถ้าเกิดได้ยินเสียง <coughs> พี่เลี้ยงเราก็ขอโทษด้วยนะ พี่สุถ่ายคลิปอยู่